โอ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เป็นไงพี่แจ็ค
โอ้
ออกรบครั้งนี้
ศึกคราวนี้เราได้พ่าย อย่างราบคาบ
เนี่ยหนึ่งหนูหนึ่งเอาเด็กในสังกัดทั้งหมดอะมาอยู่ในสังกัดเนี่ยสังกัด
เออ
อ่ะ
พี่จีวรชาชายังไม่เข้าเลยพี่
ไอดอลอะบอสอยากมีไอดอลอยู่ในสังกัดไหมบอส
อุ้ยไอดอลอะไรครับ
เกิร์เกิร์ลกรุ๊ปอะ
อ่ะ
อุ้ยไหนทำอะไรครับอยากรู้โปรโมทได้ไหม
feel แบบนี่ไงบอส บี เอ็น เค สี่แปดไงเนี่ยนี่นี่เป็นผู้จัดการอยู่ใช่เป็นผู้จัดการ
อุ้ยใช่เหรอ เอาดี
อ่ะ
เด็กในสังกัดน่ารักทั้งนั้นเลย
อ่ะ พี่โจ
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว ไหนครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ให้คุกกี้ทำนายกันน่ะเจนใหม่อ่ะ
ชื่อวงอะไรครับ
ชื่อวงว่าพีทยูค่ะฝากด้วยนะคะ
พีทยูพีทยูผมขอ search กันนะครับ
ใช่
เออดูบอสว่าเด็กแต่ละคนเป็นไงบ้าง
พีชยู สะกดให้ฟังได้ไหมครับ
P E A C H แล้วก็ Y O U เลยค่ะตรงตัวลูกพีชอะพีทยู
อ๋อเจอแล้วครับใช่ไหมสีส้มๆใช่ไหมครับที่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลี
ใช่ใช่ใช่
เกาหลีเกาหลี
ชื่อเพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่า
เกาหลีหรือญี่ปุ่น
High and Freak ค่ะ
ไหน
ใช่เหรอเอาดี
อ่ะ เนี่ยขายแล้วอ่ะขายหมด
เด็กในสังกัดทั้งหมดนี้เล่นกี่คนเล่น FiveM กี่คน
คนเดียวค่ะ
ๆก็ได้เป็นคนที่ดื้อที่สุดใช่ไหมครับเนี่ย
ต้องค่ะ
High and Freak ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพลงใหม่ล่าสุด
ก็ลองชวนมาเล่น ดูอะ
อืมส่วนมากน้องเล่นเกมอื่น
อืม เล่นเกม The Song The Sim อะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่เล่นเล่นอย่างอื่นไม่เล่นเลยแต่ซิมเล่นแบบว่าวาโลเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ทรงอ่าไม่ไม่ครับ
หนึ่งปี love you ครับแจ็คกี้ เก้า เอ็ม เอ็น Heart
ให้คุณสองเดบี้เบบี้ซาร่านะครับ
จริงๆหนูก็ไม่ได้เล่นนะเกมอ่ะ
ครับทำไมถึงเล่นอ่ะ
เข้ามาดูน้องเนี่ยค่ะ
โอ้โห
อืมมาคุมมาคุมน้องนะ
อ๋อคือเป็นผู้จัดการเหรอ
ใช่ค่ะ
ถึงวันนี้จะยังไม่ปีใหม่แต่ก็
เป็นกี่คนนะครับเป็นกี่คน
สิบเจ็ดคนค่ะ
มีไก่ให้กินนะจ้าหนม
ฮะ
เนี่ยบอส
นานา
<laughs> เนี่ยบอสเขามี meeting สี่ห้าหกที่พัทยาเนี่ยชวนผมไปอยู่เนี่ยบอสไปปะ
โอ้โห โอ้ยอย่าเลยครับให้เขาไอ้นี่กันเถอะเอาเลยเต็มที่เลยครับไม่ปาร์ตี้กันเลย ขอให้มีความสุข ยินดีด้วยครับสนุกด้วยสนุกด้วยแต่ว่าฝากฝากกินเผื่อด้วยครับ
ได้เลยฮะ
ก็คือเป็นปาร์ตี้เชเอ้ยปาร์ตี้ปีใหม่หรือว่าปาร์ตี้อะไรครับอันนี้
ปาร์ตี้ปีใหม่ของแก๊งพวกหนูเอง
อ๋อทำทุกปีใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะเพราะว่าหนูผัดเขามาร้อยกว่ารอบแล้วเพราะว่าหนูไม่ว่างค่ะ แต่ว่ารอบนี้หนูว่างให้แล้วหนูก็เลยโอเคหนูให้คิว ก็เลยจะไปหา
อ๋อ
ปาร์ตี้ในแก๊งกุหลาบไฟค่ะ
อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันนะครับ
อันหนึ่งขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ปาร์ตี้
ได้ค่ะ ขออะไรพี่จู
ให้แบบว่าให้ให้เด็กในวงในสิบเจ็ดคนอะพูดคำว่าพี่แจ็คกี้ค่ะพร้อมกันได้ไหมสักช็อตหนึ่ง
เอออย่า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 เขาเขาเขาอยู่ official อย่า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 ทำดีๆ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 
<laughs> ทำดีๆนะคะเราเป็นดารา
อย่าอย่า อย่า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 
ใช่ไหม
อ๋อ
อย่าอย่าเขา
ทำดีๆว่าเราเป็นดารา
เขาไปอยู่หน้าจอใหญ่กูโดนปะกูโดนปั่นยับอ่ะกูบอกเลย เขาอยู่จอนู่นแหละจอทีวีอ่ะ เดี๋ยวขอลองฟังเพลงก่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่แจ็คจะติดใจขึ้นมาจะทำไงอ่ะจะมาจับมืองานไองานหมูปะเนี่ย
เอ้ย
จับมือ
มีบัตรจับมือด้วยเหรอครับ
<laughs> ห้ามห้ามแต่เนื้อต้องตัวค่ะมีบัตรจับมือ
ห้ามแต่เนื้อต้องตัวแต่มีบัตรจับมือให้
คือปกติแล้วของหนูจะเป็นถ่ายรูปค่ะ
อ๋อ
บัตรถ่ายรูป
แต่ห้ามโดนตัวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะน้องโดนตัวเองได้แต่ว่าแฟนคลับห้ามโดนตัวน้อง
อ๋อ
ไอจุกบอกว่ามีบัตรจับเท้าไหมฮะ
บัตรจับเท้าเหรอ
บัตรจับมือน่าจะแพงไป <laughs> บอก น่าจะสู้ไม่ไหว
เคยมีบัตรแต่เคยมีบัตรตบหน้าอยู่นะคะ
อุ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
หมายถึงให้ไอดอลตบอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
อยู่ที่ไหนกันนะเหมือนจะไม่คุ้นเคยต้องระวังแล้วล่ะ
ต้องเป็นสีสัน ชมพูมาแล้ว
Neverland
ชมพู
Wonderland นี่เธอ
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ใด
ชมพูเราว่าเราจะขึ้นไม้แล้วเราจะขยันเราจะไปฟาร์มเก็บบัตรแล้วก็มาขึ้นไม้
สวัสดีครับ
เรามีบัตรทองอยู่เกือบสามสิบใบแน่
นี่ชมพูพี่แจ็คบอกว่าอยาก
เน็ตเน็ตกูดับอีกแล้วเน็ตกูดับเรียบร้อยเน็ตกูดับ เน็ตดับ No internet signal No internet signal รู้จักไหมครับ No internet signal No internet signal เฮ้ยแล้วเน็ตไม่มาด้วยเอา มาละ โอเคผมกลับมาละ ฮัลโหล
วันที่ยังมา ทำไมเยอะพวกหนูยัง
มาละ โอเค มาแล้วครับเมื่อกี้ได้ผมไหม
เห็นเห็นไหมดรัมเมเยอร์พวกหนูยัง
ยังครับเมื่อกี้มีปัญหากับสายตานิดหน่อยครับสายตาผ้าฟางมาแล้วปกติแล้วครับ
นี่ไม้ดรัมเมเยอร์พวกหนู
หนูขึ้นเพราะว่าหนูอยากเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะ
ใช่ไม่ได้เอาไว้ตีคนค่ะไว้มาเป็นดรัมเมเยอร์
นึกถึงอะไรบ้างไหมครับเวลาถึงอันนี้
มันเหมือนจะไปใส่มะม่วงอะมีหนูบอกอะ มันเหมือนมะม่วงอะ
คุณ โห
มันน่าจะมีแค่หัวไอศครีมพอน่ะ
อันนี้คือซื้อมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
มีคนให้มาประมาณ สี่เอ็ม ค่ะ
ขายต่อไหมครับขายต่อไหม
เฮ้ยเป็นสิ่งหนูได้อ่า skin มาก่อนไหมค่ะ
อ้าว
ให้หนูขาย skin หนูขายไม้ดีกว่า
<laughs> แต่ว่าเรามีอันนี้นะเรามีอันนี้นะ นี่ เรามาเยอะไหม
ว้าว อุ้ยอันนี้ไม้ยอด เป็นดรัมเมเยอร์ได้นะคะ ไปเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะหนูให้เป็นไม้หนึ่งเลย
เป็น เป็นไม้หนึ่งไหมพี่แจ็ค
ไม่เอาครับไม่เอาครับทำไม่เป็นครับ
ก็แค่เดินค่ะถืออันนี้แล้วก็เดินเฉย
แต่ว่ามีท่าเดินนะพี่แจ็คลองกด walk สิบเอ็ดหน่อย
โอ้โห อะไรนะครับ
พี่แจ็คกด walk walk สิบเอ็ด
ๆลองกดได้ไหมคะ
walk สิบเอ็ดค่ะ
เป็นแดนปะไม่ใ
<laughs>
ไม่ไม่ใน
ห้กดนี่
walk
มันจะดีเหรอครับ
เออ walk สิบเอ็ด
walk สิบเอ็ดค่ะพี่แจ็ค
โอเคโอ้โห
อ่าแล้วพี่แจ็คเดินสามสองหนึ่งตะดะดะตะตึงตะตึงตะตึงตะดะดะตะตึงตะ
โอ้โหเซ็ตแล้วด้วย โห โอ้พอพอแค่ก้าวเดียวพอครับแค่ก้าวเดียวก่อนได้ไหมครับเหมือนว่าก้าวแรกจะโอเคละก้าวแรกพอละน่าน่าจะโอเคละ
เก้า
แค่ก้าวเดียวพอดีกว่าเอาเท่านี้ก่อนดีกว่า
เก้าเดียวพอหรอ
ใช่ครับก้าวเดียวพออย่าให้
แต่ดูเหมือนพี่แจ็คจะติดใจนะ
โอ้อย่าเลยครับ เดี๋ยวมันจะ ลึกกว่านี้นี่ทำไงนี่ถ้ากูไม่กลับนี่ยากเลยนะเนี่ย
หรือจะไปที่แดน
สิบสอง
แดนสิบสองก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวสิบสองก็ได้ค่ะพี่แจ็ค
โอ้โห ไหนไหนไหนลองเต้นให้ดูได้ไหมครับ
แล้วค่ะ
อ่ามา มาชมพูไปถือ สาม
แดนสิบสองพร้อมกัน
ถือไม้ด้วย มามามา ถือไม้ด้วยชมพูถือไม้ด้วย
ฝึกเป็นอะไร
ฝึกเป็นดรัมเมเยอร์ สามสองหนึ่งไป
แป๊บนึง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 
อ่ะ
หนึ่งสองสามไป
ตะดะตะตึงตะตึงตะตึงตะดะตะ
เอออ้าวเอออ้าวเออเอออ้าวเอออ้าว
เดี๋ยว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 
ตึงตะตึงตะตึงตะดะ
ครับ เอออะไร
เดี๋ยว
ตะตึงตะตึง ติด ติดแล้ว
เอาสิคะ
ขาดขาดดรัมเมเยอร์นะครับอีกคนหนึ่งต้องไปทำดรัมเมเยอร์มานะครับจะได้เข้ากับเพื่อนเพื่อน
ใช่หนูจะหนูจะไปฟาร์มละหนูจะไปฟาร์มหนูอยากได้เหมือนคนอื่นละ
เจ แป๊บเดียวครับไม่เหนื่อยมากไม้ เดี๋ยวนี้สบายสบาย
แต่ว่ามาที่หลังจะดังกว่า
มันมีด้วยเหรอวะ
ถ้าสมมติว่าเขามาที่หลังดังกว่าจะทำไงครับเนี่ยหึ
ทำไมไม่เอาค่าจีดากอนเข้ามาวะ
หนูพร้อมค่ะเพราะว่าแค่นี้เขาก็ดังที่สุดแล้วค่ะ
พร้อมที่จะพาเขาไป สู่แบบความชายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชายที่เป็นที่ไม่ใช่ชายนิ่งอะค่ะ
ชายอะไรครับ
ที่เป็นชอชออายอค่ะ
<laughs> อย่าเลยครับ เดี๋ยวจะตีกันนะครับระวังนะครับคุยกันดีๆนะครับคุยกันดีๆนะครับอย่าอย่าทะเลาะกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับคุยกันดีๆนะ
เดี๋ยวดิแม่งมีทุกอัน
แล้ว
โอ้
พี่แจ็คไม่อยากเป็น
ไฟ
ดรัมเมเยอร์กับพวกหนูนะคะ
โอ้อย่าเลยครับ
เอ่อ
เดี๋ยวขอเป็น
เหี้ยอะไรพวกเนี้ย
คนที่ยืนในอากาศหนาวแล้วตัวสั่นก็พอครับ พอละเป็นดรัมเมเยอร์น่าจะยากไป
ไง
เพราะว่าเรา
นั้นหนูให้พี่แจ็คเป็นประธานค่ะ ให้กล่าวขึ้นพูดในพิธีการ ว่า
ว่า เกี่ยวกับ
ด้วยโดยแบบว่าประกาศแบบว่าเป็นพิธีการเลยพี่แจ็คต้องเป็นคนพูด พี่แจ็คพูดได้ไหมแล้วก็ชื่อแล้วก็จุดเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
คนที่
อ่า
เปิดพิธี
จุดเชื้อเพลิงเปิดพิธี
ใช่
ก็คือต้องเป็นอันนี้ด้วยเหรอครับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่วิ่งชูไฟเหรอครับใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะนักกีฬาเหรอครับ
ใช่ใช่พี่แจ็คต้องวิ่งชูไฟ ใช่ใช่
นี่คนนี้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 หล่อมากเลยนะครับ
คนไหนคะ
เนี่ยลองลองขอดูบัตรเขาดูครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ขอดูบัตรหน่อยได้
<laughs>
มีชาให้ผมสักแก้วหนึ่งไหมครับมีชาให้ผมสักแก้วไหม
ดูป่ะลองดูพี่
หล่อจริงนะคนนี้หล่อจริงนะมาดูสิ
หนูไม่มีชาชาหนูหมด
ชื่ออะไรคะ
เนี่ยลองเข้าไปดูสิ
ขอดูครับแลกต้องแลกกันนะครับเนี่ยต้องแลกนะครับเนี่ย
พี่บอสอะแล้วพี่พี่บอสอะพี่บอส
ได้ได้ได้
ไอจีฟอสาวเต็มไปหมดเลยพี่บอสรอ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเฟิร์สครับชื่อเฟิร์สครับ
<laughs> เย้
พี่เฟิร์สขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
เยี่ยมาคุยกับหญิงไอ้เหี้ยเยี่ยมาคุยกับหญิงไอ้สัตว์
ว้าว อ๋อพี่เฟิร์ส
เยี่ยมาคุยกับหญิงไอ้
หนู
งาน
เหี้ย
รู้แล้ว
โยน
พี่บอสตันอะเรียกพี่บอสตันอะ
จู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 ดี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 จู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 
ดูยังครับดูยังครับ
ดูแล้วค่ะหนูรู้แล้วพี่เฟิร์ส
เป็นไงครับผ่านไหม ผ่านไหมครับ
ผ่านพี่เฟิร์ส
ผ่านใช่ไหม
เฟิร์กเฟิร์กคอควาย
อ๋อพี่เฟิร์ส ขอโทษค่ะพอดีว่าช่วงนี้หนูกินหมูดิบ
โอเคครับ
แต่ว่าพรุ่งนี้หนูก็คงเรียกพี่เฟิร์สเหมือนเดิม หนูเป็นคนจำชื่อคนยากอ่ะ
โอ้โห ไป
แจ็คกี้นี่จำง่ายไหมครับชื่อแจ็คกี้นี่จำได้ง่ายไหมครับ
สวัสดีเจ้า ไหนเจ้า
จำจำได้แล้วพี่แจ๊ค
อันนี้
จำง่ายเพราะว่าชื่อ
มานี่มาหาหน่อยพี่หนุ่มหนึ่งอยู่นี่
ชื่อมันยาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ชื่อไม่ยาวแต่
คน คนไหนล่ะครับที่ที่อยู่ใน เอ็ม วี อะ
ใคร
ที่เมื่อกี้ที่ให้ฟังอะครับ
ถึงที่เล่น FiveM มาเหรอ
ที่ที่ให้ฟังเมื่อกี้ครับ
ที่เล่นเหรอ
ใช่ครับ
พี่แจ็คดูไม่ออกจริงเหรอ
คือต้องดู ก็คือคนคนเคยเปิดบัตรใช่ไหม จูเบียร์ใช่ไหม
ใช่ ใช
ใช่
โอ่เค
ใช่แล้วค่ะ
My heart feel, palm it up, palm it up. My heart
พี่เฟิร์กก็รู้จักจูเบียร์
mystery.
ใช่เฟิร์กเออเฟิร์กเฟิร์กใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เรียนเรียนด้วยกันเหรอเฟิร์ก
เปล่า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 
Mysteries. My heart feel of love.
อย่าบอกว่าไปแนะนำเขามาเล่นที่เนี่ยครับเฟิร์ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จากอันนี้เอาจากนี้แหละ
อ๋อไม่ใช่อะ อ๋อรู้จักนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คนไหนวะ
Of love เธอคงอยากทราบ
ในวีนี้คือ
อย่าบอกใครเยอะนะคะว่าหนูเป็นใคร
แต่โปรดทราบฉันไม่บอกให้ยากกว่า
หนึ่งเนี่ยหัวเนี่ยพี่อย่าพูดเรื่อง
เขาจะ
ครับผม
เที่ยวข้างนอกงู
จะไม่จะจะไม่
นี่ไงหนูบอกพี่แล้ว
ตาย
จะไม่บอกใครครับสัญญาว่าจะไม่บอกใครครับจะรู้แค่นี้
มันดูอยู่เหรอ
รู้แค่สี่คน
ใช่มันชอบดูไอ้จัวมันชอบดู
รู้กันรู้กันแค่นี้ครับรู้กันแค่นี้ครับ รู้กันแค่นี้ครับรู้กันแค่นี้
มันดูทั้งวันน่ะ ไม่ซ้อมไม่ทำอะไรแล้วพี่อะ
ในเมื่อฉันอยู่ในเกมของเธอลองเล่นสักตาก็แล้วกัน
เออ
Just do it ฉันจะสอนเธอปิดตา And count down three two one
แต่ ว่าหนูมาเป็นดาวมากกว่า
Let's hide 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 from you ฉันฟังแล้วนะ
ดาวอะไรครับแข่งกับเพื่อนผมไหมครับเพื่อนผมก็เป็นดาวเหมือนกัน
ดาว ดาวซินโดมาแล้วปุ๊บปุ๊บปั๊บนี่
อ้าวน้อง
นี่
จูเบียร์อะไรครับผมเนี่ย
ถ้าผมนี่นะผมจำได้อยู่
ร้องไงนะบอสบอสเพลงบอส
ถ้าโครงหน้า
ผมฟัง
เดี๋ยวอืมนี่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  หน้าคล้ายคนนี้เลย นี่กับนี่นี่อยู่นี่แต่อยู่นี่
นี่นู่น
เอาไปให้ไกล hiding from your eyes
เชี่ยเซิร์ฟโฮป
สวัสดีค่ะ
มีพีป๊อปด้วยสัตว์ โคตรเจ๋ง
อ๋อมาได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะ
เฟี้ยวจัด
มาได้ยินเสียงเต้า
แต่ว่าเราก็
ไหนใครสร้างเรื่อง
ไม่ไปอุ้ย ไปร้าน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 ปะไปร้านปะ
ฮะ
ไปร้านไปร้านไปร้าน มันไปว่ะมันไปเล่นกันร้านวะ ให้มันไป
นี่ไงพวกนี้อยู่เนี่ย ร้าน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 
เฮียโคตรเฟี้ยวอ่ะเฮียเอาดีๆใช่เหรอวะ
รถหกครบไหมอ่ะ
โคตรเจ๋งอะ
ไม่ครบไม่ครบขึ้นมาเดี๋ยว
โคตรเจ๋ง
มึงน่าจะตีได้ถึงไม้สามเลยเจคิดตัวไหนสิบเอ็ดเมตรอะ แล้วก็เดี๋ยวตีไม้สี่ได้ห้าที เดี๋ยวพี่พาไปตี
อะไรนะครับพี่หมึก
เดี๋ยวพี่พาไปตีไม้หกอะไอ้ไม้ไม้ไม้อะ
แบบ
มันไม่เล่นกันหรือเปล่าร้านอ่ะน้องพวกนั้น
เล่นนะพี่ดูบอยเล่นทุกร้านเลยนะ
มันอันนี้มันมีธนาคารรวมต่อนะพี่
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยพอแปดนาทีนะ แปดห้าห้า เดี๋ยวตีลืมเวลาเหมือนไอ้ดัมเมื่อกี้
ธนาคารกับที่นี่ว่าไอ้นี่ธนาคารปะมันมันมันน่าเรียกว่าธนาคารมากกว่าปะ
เขาได้ไปธนาคารเลยพี่
รวมเหรอธนาคารใหญ่เหรอ
ใช่ครับใช่ธนาคารใหญ่ ต้องร้านสักอะพี่ พี่เฟิร์สไปกลับวันไหนเนี่ยพี่เฟิร์ส
เขาบอกห้ามบอกใครเยอะเราก็จะไม่พูดครับเราก็จะพูดแค่นั้นแหละ
กับสาม
กี่วันนะหกวันปะ ถ้าถ้าถ้าขึ้นพรุ่งนี้
อืม ใช่ไม่ไม่จริงๆมันก็ยี่สิบเก้าแต่ไปไอ้นี่ไงไป
มันเหมือนนั่งรถเลยวะนั่งเครื่องบินอะแบบ
ไม่เหมือนเพื่อน
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่ไม่เหมือนถ้า
พี่นั่งไปไหนนะไปจีนเหรอไปเซี่ยงไฮ้เหรอไปไหนนะ
ไปจีนห้าชั่วโมงประมาณห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
เหมือนนั่งเนี่ยไอ้เพื่อนเหมือนนั่งอะไรไปวะไอ้นครชัยแอร์เพื่อน feel นั้นอะ
ใช่เหรอรถบัสเลยเหรอ <laughs> คือคล้ายกันเลยเหรอ
เออ feel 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 นครชัยแอร์อะ
อ๋อเบาะมันคล้ายกันใช่ปะ
แต่
เออพอบอกนั่นแหละ
แต่แต่ผมชอบดูคลิปที่เขาทำ vlog ไปเที่ยวจีนถ้าถ้าตรงโซนที่แบบคนดีๆเยอะก็มันเมืองมันสะอาดจัดเลยนะพี่ แบบดีๆอ่ะ
ก็สะอาดอยู่แล้วเซี่ยงไฮ้มันในไอ้นี่ไงมันก็สะอาด
เมืองหลวงเนี่ย
ใช่
อยู่
เมืองหลวงเนี่ย
อืม
เออ
ที่แบบว่าไอเนี้ยไอ มันมันมันคือจีนไหมวะที่ว่ามันมีโซนที่มัน ที่เขาถ่ายหนังเรื่องไอ้ลูกแก้วมังกรนะพี่
เจ๋ง ติดตามมา
ลูก
ที่ว่า
ได้นะครับไปติดตามมาได้นะครับ
แก้วมังกรเรื่องเฮียอะไรเนี่ย
วง PEACH YOU นะครับไปติดตามกันได้นะครับ
นานแล้วอะที่มันจะเป็นที่แบบว่า
ดราก้อนบอลเหรอลูกแก้วมังกรเนี่ย
ไม่ไม่ที่เขาที่เขาทำเมืองอยู่
T-pop ใช่ปะเขาเรียกว่า T-pop ปะ
มันเป็นอะไรแล้ววะ
เรียกว่าทีอะไรนะทีไอดอลเหรอ
มันเป็นมันเป็นภูเขาอะพี่แบบผ่าภูเขาทำเมืองอะ
เรียกว่าทีอะไรนะ ที
ไม่รู้ว่ะกูไม่เคยอ่ะ
แล้ว แบบ
เคป๊อปเค
สมมุติว่าเราเรายืนเรายืนอยู่พื้นตรงนี้ใช่ไหม
เกาหลี
มันจะมีเป็นแบบ
อ่า
อีกอีกฟากหนึ่งอะพี่แบบ เราอะอยู่